สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาชญา มัธิเปนา วันนี้จะมาสอนการใช้งานคำสั่ง scanf เพื่อหาพื้นที่วงกลมนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อที่จะสามารถอธิบายคำสั่ง scanf และเข้าใจคำสั่ง scanf ได้อย่างถูกต้อง ขั้นแรกนะคะ เราก็จะทำการสร้างไลบรารีขึ้นมา 2 ห้องนะคะ นั่นก็คือห้องแรกก็คือ include standard io นะคะ ห้องที่ 2 ก็คือ include con io นะคะ บรรทัดต่อมาก็คือ void main และต่อคำสั่งต่อมาก็คือคำสั่ง clear screen เพื่อที่จะทำการล้างหน้าจอนะคะ ต่อมาเรามาดู 3 บรรทัดนี้กันเลยนะคะคำสั่ง char x 20นะคะคำสั่ง char เป็นคำสั่งที่ทำหน้าที่รับตัวอักขระได้เพียง 1 ตัว เก็บไว้ในห้อง x แต่เมื่อเรามีวงเล็บ 20 นะคะ char จากที่เก็บอักขระได้เพียง 1 ตัว จะเก็บได้สูงสุดถึง 20 ตัวเลยนะคะ บรรทัดต่อมาก็คือ float y เท่ากับ 3.14 นะคะ ก็คือ float เป็นคำสั่งที่จะทำหน้าที่รับค่าเลขทศนิยม แล้วนำไปเก็บในห้อง y นะคะ ส่วน 3.14 จะเป็นค่าเริ่มต้นในการแสดงออกแสดงผล 3.14 ก็คือค่าพายนะคะ ต่อมาเป็นคำสั่ง int z ก็คือคำสั่ง int จะรับคำสั่งหรือรับข้อความที่เป็นเลขจำนวนเต็มนำมาเก็บไว้ในห้อง z นะคะ ต่อมาเรามาดู 3 บรรทัดนี้นะคะ บรรทัดแรก tag color วงเล็บ 9 ก็คือ tag color เป็นคำสั่งที่เมื่อเราจะโชว์ผลลัพธ์นะคะ จะแสดงสีที่เราต้องการ โดยสีที่เรานำมายกตัวอย่างก็คือ รหัสสีน้ำเงินนะคะ ต่อมาก็คือคำสั่ง cprintf แล้วตามด้วยคำสั่งที่เราจะให้แสดงผลนั่นก็คือ วันนี้เป็นคำว่า enter name นะคะ ต่อมาเป็นคำสั่งหลักของเราก็คือคำสั่ง scanf %s ก็คือ %s ก็คือจะทำให้คำสั่งของเรามีความสัมพันธ์กับ char x ข้างบนนะคะ เมื่อเรามี char x 20 นะคะ เราก็ต้องมี %s เพื่อที่จะรับชุดข้อความ และนำมาเก็บไว้ในห้อง x นะคะ และบรรทัดต่อมาก็คือ tag color tag color ก็เหมือนกับบรรทัดข้างบนเลยนะคะ ต่อมาก็คือ c printf enter length of circle นะคะ ก็คือเราจะให้รับรัศมีนะคะ คำสั่งต่อมาก็คือคำสั่ง scanf %d ให้รับเลขจำนวนเต็มแล้วเก็บไว้ในห้อง z นะคะ รัศมีจะเป็นค่าเลขจำนวนเต็มเสมอนะคะ ต่อมาก็คือ tag color 10 และเป็นรหัสสีเขียวนะคะ ต่อมาก็คือ c printf name นะคะ แล้วก็ %s x ต่อมาก็คือ tag color 10 ก็เหมือนกับข้างบนเลยนะคะ เป็นรหัสสีเขียว C print อันทัดต่อมาก็คือ c printf length of circle ก็คือโชว์รัศมีที่เราได้ทำการป้อนลงไปนะคะ บรรทัดต่อมาบรรทัดสุดท้ายก็คือ tag color 4 รหัสสีคือรหัสสีแดงนะคะ และต่อมาก็คือ area of circle เท่ากับ %.2f คูณ %d คูณ %d เท่ากับ %.2f นะคะ ก็คือเราจะให้แสดงค่า เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์จุดสอง f นะคะ เราจะให้แสดงค่า 3.14 ก็คือเป็นค่าการรับค่า float ที่เราอธิบายไปข้างบนนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมตามข้างบนเสร็จแล้ว เราจะมาทำการ compile ดูนะคะ ว่ามี error หรือเปล่า มี error หนึ่งตัวนะคะ เราก็จะทำการแก้ไขนะคะ เป็น error ตรงนี้นะคะ ลืมใส่ตัว C ลงไปในคำสั่ง scanf โอเคนะคะ แล้วเราจะทำการ compile ดูอีกรอบนะคะ ว่ามี error อีกตรงไหนหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราทำการ compile และ linker แล้ว ถ้ามันไม่มีตรงไหน error มันจะขึ้นโชว์หน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะโชว์ enter name ก็คือ มันจะให้เราเขียนชื่อนะคะ วันนี้เราจะยกตัวอย่างชื่อของเราเองนะคะ ก็คือ mmnight นะคะ เราก็ทำการกด enter เมื่อเรา enter มาแล้ว บรรทัดนี้ก็จะถาม enter length of circle ก็คือจะให้เรารับค่ารัศมีที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นค่ารัศมีที่ 2 นะคะ แล้วเราก็ทำการ enter เรามาดูที่บรรทัดสีเขียวกันนะคะ ก็คือบรรทัดแรก name mmnight ก็คือมันจะบอกว่ามันได้รับค่า mmnight เก็บไว้ในห้อง x เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรทัดต่อมา length of circle เท่ากับ 2 ก็คือมันได้รับเลข 2 ที่เราป้อนไว้ในบรรทัดสีน้ำเงิน เก็บไว้ในห้อง z แล้วนะคะ และบรรทัดต่อมาบรรทัดสุดท้ายบรรทัดสีแดงนะคะ area of circle เท่ากับ 3.14 ก็คือค่าของพื้นที่วงกลมนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างที่เราได้ทำการยกมาแสดงให้ดูภายในวันนี้นะคะ ว่าคำสั่ง scanf มันสามารถเอาไปทำเป็นหรือแบบทำไปดัดแปลงเขียนโปรแกรมได้หลายโปรแกรมเลยนะคะ โปรแกรมที่เรายกมาในวันนี้ก็คือการหาพื้นที่วงกลมนะคะ วันนี้ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ